วันนี้เราจะมารีวิว Optishot นะคะ Golf Simulator นะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้เราจะมา practice นะคะ ก็คือได้มีเข้าโปรแกรมเลยค่ะ โอเค practice นะมาเลย มาได้กันเลย คือการทำงานของตัว Optishot นะคะ ก็จะมีแท่นตรงนี้นะคะ ก็คือไว้สำหรับวางลูกกอล์ฟแล้วก็ตีผ่านก็คือจะเป็นการทำงานแบบเหมือนเซ็นเซอร์ ไม้ผ่านไปลูกผ่านไม้ผ่านไปก็คือจะมีอ่านค่าได้ว่าเป็นระยะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเราของที่บ้านเราก็จะเป็นเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ใช้จอนี้เนี่ยก็คือเป็นจอฉายโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นฉากสำหรับตีใส่อะค่ะ ตีใส่จอไปด้วยนะคะ จะมีฉายโปรเจคเตอร์ได้นะคะ อันนี้จะให้ดูก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็เราก็ทำให้มันปลอดภัยมีตะข่ายแล้วก็มีบุผนังนะคะ แบบนี้
แล้วก็
นี่ค่ะเป็นจอโปรเจคเตอร์ แล้วก็เราก็ใช้งานได้อเนกประสงค์หลายอย่างก็คือเป็นห้อง home theater ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะเป็นลูกโฟมนะคะ ซึ่งเครื่อง Optishot ที่ให้มาเนี่ยเขาจะให้ลูกโฟมนี้มาด้วยนะคะ นี่ก็คือเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสำหรับคนเพิ่งหัดเล่นมากกว่า หรือว่ายังตีไม่
ยังตีไม่แม่น
แม่นใช่ไหม เพราะอะไรครับ
ยังตีไม่แม่น เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันโดนหัว
แล้วยังไงครับ
จะได้ไม่เจ็บ
โอเคงั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวมา
เอมอนจะตี
ตีกันเลย
เอมอนจะตีลูกโฟมให้ดู
มาดูกันเลยว่าเจ็บหรือเปล่า
จะดูกันเลยว่าเจ็บหรือเปล่า
มันจะเป็นยังไง
ก็จะเบาๆระยะ
อุ้ยหัวตี้แล้ว
โอ
โอ้ยไม่น่า
<laughs> อันนี้ตีลูกโฟมนะคะ ก็จะเบาๆ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกก็คือนุ่มๆดีอะไรอย่างเงี้ย
นุ่มๆก็จะนุ่มๆ ก็จะแน่นๆ <laughs> เหมือนก็จะตีแบบแน่นๆ
รู้จริงจะแข็งหน่อย
โอเค ได้ค่ะไหนอธิบายฟังหน่อยได้ไหม
โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็คือที่เอโมตีเมื่อกี้นะครับ ก็คือเครื่องมันก็จะอ่านผลได้แบบนี้นะครับ ขับ speed ก็คือความเร็วของไม้ก็คือ 62 mph แล้วก็ Open 1.9 ก็คือหน้าไม้อะเปิดนิดนึงแต่ก็ไม่เสียหายครับ Distance ก็คือ เราตีไป 170 หลาแล้วก็เหลืออีก 23 ฟุต ก็คือแบบนี้ Tempo ก็คือความเร็วที่เราตี
อ๋อ
นะครับ
0.9
0.9 second ก็คือวินาที
หน้าไม้คือ center
Face Connect Center ก็คือหน้าไม้อะก็คือโอเค
โดนลูก โดนลูกตรงกลางพอดี
โดนลูกตรงกลางพอดี
โอเคครับขอบคุณครับ